ทุกคนคะ วันเนี้ย เน่มีเรื่องเล่าอีกแล้วเว้ย ทุกคนเคยเล่นเกมแบบโยนของกินเข้าปากเพื่อนใช่ไหมคะ คือมันเป็นอย่างนี้เว้ยทุกคนกาละครั้งหนึ่งสมัยที่เน่เป็นเน่จิ๋วเหมือนกัน แล้วตอนนั้นอะคือเทรนด์ตอนที่เขาแบบว่าปาของกินเข้าปากปาขนมเข้าปากอะมันกำลังฮิตใช่ไหมใครที่บอกว่าอุ้ยงับได้อะโคตรเทพเลยใช่ไหมแล้วปกติเกมเนี้ยเขาจะเล่นกันในห้องเพราะว่าแบบเวลาขนมมันตกพื้นมันก็จะยังหยิบมากินได้ถูกไหมแล้วจังหวะนั้นแหละทุกคน ตอนที่แบบว่าเพื่อนเน่กำลังแบบว่าอ้าปากรอรับของกินจากเน่นะคะ ก็คือตอนนั้นน่ะเน่กำลังแบบว่าปาขนมเข้าไป แล้วมันก็มีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น ทุกคนนึกภาพตามเน่นะ เน่กำลังปาขนมไป ชึบ เป็นภาพ slow motion ไอ้จังหวะที่แบบขนมมันกำลังแบบว่า โอ้โห อีกนิดนึง จะเข้าปากละ ก็คือใกล้ละ ดันมีจิ้งจกที่อยู่ข้างบนกำแพง หล่นเข้าปากเขาพอดีเว้ย ทุกอย่างเกิดขึ้นในเสี้ยววิแบบกลับเข้าไปในปากเขาทีเดียวอะแล้วจนจิ้งจกเขาก็ดิ้นในปากแล้วแบบโอ้ตอนนั้นนี่ก็คือแบบวุ่นวายมากทุกคน เขาแบบว่ารีบคาย แต่ก็ยังโชคดีนะคะ ว่าน้องจิ้งจกยังปลอดภัยสบายดี เขาก็ยังวิ่งออกไปได้นะคะ แต่หลังจากนั้นก็คือเพื่อนคนนั้นกับเน่ก็คือไม่กล้าเล่นโยนของกินเข้าปากอีกเลย